สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลครูแตนค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูแตนก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงคือปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วนะคะ เพื่อมุ่งให้ประสบนิกรได้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืน มั่นคง และปลอดภัย ซึ่งหากเกิดภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ดี เราก็จะดำรงชีพอยู่ได้โดยที่ไม่ลำบากนั่นเองค่ะ เด็กๆ อยากรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมคะ ว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มีให้พวกเรานั้นเป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆค่ะ ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประหยัดอดออม การพึ่งพาตนเอง การเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ด้วยตนเอง และการเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ เราจะไปเรียนรู้ในแต่ละหัวข้อกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาดูหลักปรัชญาในเศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่หนึ่งนี้นะคะ คือความพอประมาณนะคะ ข้อต่อไปก็คือ ความมีเหตุผล ต่อไปนะคะ ก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละหัวข้อนี้หมายความว่าอย่างไร แล้วคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆฟังทีละหัวข้อนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามารู้จักคำว่าความพอประมาณกันนะคะ ความพอประมาณคือความไม่ฟุ่มเฟือยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเดินไปตลาดกับคุณแม่ แล้วเด็กๆไปเจอร้านขายของเล่น ขายตุ๊กตา เขียนว่าลดราคาด้วยนะคะ เด็กๆต้องอยากได้ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆต้องคิดก่อนนะคะว่าที่บ้านเรามีของเล่นพวกนี้หรือยัง มีเยอะไหม ถ้าเด็กๆคิดสักนิดนึง เด็กๆก็จะคิดได้ว่า อ๋อ ที่บ้านของเรามีของเล่นแบบนี้เยอะแยะเลย ยังใช้ได้อยู่ เราก็ไม่ควรจะซื้อใหม่ เราก็จะเป็นเด็กที่มีความพอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูความพอประมาณ ด้วยการทำงานในอาชีพที่สุจริตนะคะ ถ้าเด็กๆอยากได้อะไร แล้วเด็กๆไม่มีเงินซื้อ เด็กๆไปแอบขโมยของเขา ไป หยิบของเขามาโดยที่ไม่ใช่ของของเรา เราก็จะเป็นโจร เราก็จะเป็นขโมย นั่นจะทำให้เราเป็นเด็กที่ไม่น่ารักโตไปเราก็จะเป็นคนที่ไม่ดีในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องไม่อยากได้ของของคนอื่นนะคะ โดยการไปแอบหยิบของเขาไปขโมยของเขานั่นเองนะคะ เราต้องเป็นเด็กดีนะคะ เด็กๆคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือความมีเหตุผล ความมีเหตุผลนะคะ เด็กๆรู้หรือไม่คะ ว่าความมีเหตุผลคืออะไร ความมีเหตุผลคือการคิดไตร่ตรอง ให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะทำอะไร อย่างเช่นถ้าเด็กๆมีเงินอยู่ สิบ บาท คุณแม่ให้มากินขนม สิบ บาท เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะเอาไปซื้อขนมทั้ง สิบ บาทเลยดีไหม หรือเราจะเอาไปหยอดกระปุกออมสินครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เราเป็นเด็กที่รู้จักอดออม หมายความว่าเรามีการคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลนั่นเองนะคะ เด็กๆ นี่คือสิ่งที่เด็กๆต้องคิดก่อนทำนะคะ เด็กๆคะ เรามาดูภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีกันค่ะ มีการวางแผนนั่นเอง การวางแผนก็คือมีการเก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นในการที่เราอดออมไว้นะคะ เงินนี้เราจะใช้ซื้อยารักษาโรคได้หากเราไม่สบาย หรือเราจะเก็บไว้เป็นค่าเรียนหนังสือของเราก็ได้นะคะ แล้วก็เราอาจจะไปซื้ออาหารที่กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มตัวใหม่ๆ ที่เราคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราต่อตัวเรานั่นเองนะคะ นี่คือการวางแผนค่ะ การวางแผนจะเป็นภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดู การประหยัดอดออม การประหยัดอดออม อย่างเช่นเด็กๆใช้สิ่งของน้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดนั่นเองนะคะ น้ำเด็กๆก็จะปิดก๊อกให้สนิทนะคะ เมื่อเวลาที่เด็กๆไม่ใช้แล้วนะคะ หรือว่าถ้าเด็กๆเห็นก๊อกน้ำเกิดการรั่วซึมหรือว่าหยดย้อยอยู่ ให้เด็กๆบอกผู้ปกครองบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าน้ำตรงนี้ย้อยอยู่หยดอยู่นะคะ ให้พ่อแม่เปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่นะคะ เพื่อจะเป็นการไม่เปลืองน้ำนะคะ และเด็กๆต้องปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานนะคะ จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟนั่นเองนะคะ และเราก็ต้องรู้จักหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันละห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะ สะสมไปหลายๆวัน เราก็จะมีเงินเก็บเยอะๆขึ้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็เป็นการ การพึ่งพาตนเองนะคะ การพึ่งพาตนเอง เด็กๆโตแล้วนะคะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารและนมด้วยตนเองนะคะ โดยที่ไม่ให้เหลือ ไม่ทิ้งลงถังขยะนะคะ นอกจากเศษขยะ เศษข้าว ก้างปลาอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงจะทิ้งได้ แต่ถ้าเป็นไข่เด็กๆก็ต้องกินให้หมดทั้งฟองนะคะ นมก็ต้องกินให้หมดทั้งแก้วนะคะ กินให้หมดกล่องนะคะ เราจะได้เป็นเด็กที่ประหยัดนะคะ ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ เพื่อไม่ให้คุณพ่อคุณแม่ เปลืองเงินกับอาหารที่เรากินทิ้งกินขว้างไปนะคะ เราต้องทานให้หมดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการแต่งกาย เด็กๆต้องแต่งกายด้วยตนเองให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราโตแล้วนะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเอง พึ่งพาตนเองได้ในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ไป ต่อไปนะคะ คือการเก็บของเล่นของใช้ด้วยตนเองนะคะ ในเมื่อเด็กๆเล่นของเล่นแล้ว เราเป็นคนเล่น เราก็ต้องเป็นคนเก็บ เก็บให้ถูกที่ เก็บให้เรียบร้อย เอามาจากตรงไหน เราก็เก็บตรงนั้น คราวหน้าเราเอามาเล่นใหม่ เราจะได้หยิบมาใช้มาเล่นได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ แล้วก็การเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง จะฝึกให้เด็กๆเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัย เป็นเด็กน่ารักนะคะ ใครเห็นเราก็จะบอกว่าน้องคนนี้น่ารักจังเลย มีระเบียบวินัยนะคะ ต่อไปนะคะ การเลือกอย่างมีเหตุผล การเลือกอย่างมีเหตุผล ก็อย่างเช่น เด็กๆเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ให้กับตัวเรานั่นเองนะคะ อย่างเช่น ผลไม้ นม ไข่ เป็นต้นนะคะ และเด็กๆยังสามารถปลูกผักไว้กินเองได้ด้วยนะคะ เพราะผักที่เราปลูกนั้น เราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีสารเคมีตกค้างเข้าร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ร่างกายของเราก็จะแข็งแรง จะอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆมาดูการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีไว้ให้กับประชาชนคนไทยนะคะ ในที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ สมมติคุณครูมีที่ดินหนึ่งแปลง คุณครูจะแบ่งที่ดินออกไปนี้เป็นสี่ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คุณครูจะเก็บไว้เป็นที่อยู่อาศัยไว้สร้างบ้านของเรานั่นเองนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณครูจะไว้ทำนาค่ะ ไว้ทำนาเพื่อปลูกข้าวไว้กินนะคะ ได้ตลอดทั้งปี เราจะมีข้าวกินไม่ต้องซื้อข้าวที่ตลาดนะคะ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณครูจะทำเป็นแหล่งน้ำค่ะ แหล่งน้ำนี้เราจะขุดบ่อขุดสระนะคะ เพื่อไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ พืชผักที่เราปลูกนะคะ หรือว่าเราอาจจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา เพื่อไว้กินไว้ขายก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำสวนค่ะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราจะปลูกพืชผักผลไม้ เราอยากกินเงาะเราก็ปลูกเงาะ เราอยากกินทุเรียนเราก็ปลูกทุเรียน และเราต้องปลูกผักสวนครัวไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าผักสวนครัวนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องกินต้องใช้ทุกวันนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีเราไม่ต้องซื้อของที่ตลาดนะคะ และเราก็จะได้กินผักที่สดสะอาดปลอดสารพิษนะคะ และถ้าเหลือกินเราก็สามารถนำไปให้เพื่อนบ้าน หรือเราจะนำไปขายที่ตลาดเพื่อเพิ่มพูนรายได้ให้แก่ครอบครัวของเรานั่นเองนะคะค่ะเด็กๆคะ โรงเรียนบ้านบัวผุดของเรานะคะ ก็มีศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช่นกันนะคะ โดยโรงเรียนของเราได้ดำเนินการในเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษ และโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ และก็ยังมี บ่อเลี้ยงปลาด้วยนะคะเด็กๆ และก็มีการคัดแยกขยะค่ะ ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้เป็นธนาคารใบไม้นะคะ เราจะนำใบไม้ไปหมักไว้ พอใบไม้ย่อยสลาย เราก็จะนำไปเป็นปุ๋ยให้กับผักของเรานะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ยังมีโรงเลี้ยงไก่นะคะ เป็นเล้าเลี้ยงไก่นะคะ เพื่อจะได้มีไข่ไก่ไว้ให้เด็กๆรับประทานในมื้ออาหารกลางวันของเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านบ่อผุดของเรา เด็กๆได้ความรู้ขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆคะ เราก็มาถึงกิจกรรมท้ายหน่วยกันแล้วนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกัน นั่นก็คือให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของตนเองนะคะ ว่ามีวิธีการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้าง ที่เด็กๆได้ดูไปตั้งแต่ต้นนะคะ เด็กๆก็ดูว่าเราได้ทำแบบใดบ้าง ได้ดำเนินการแบบใดบ้างนะคะ เด็กๆอ่านคลิปแล้วก็ส่งมาให้ครูดูเยอะๆนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ